สวัสดีค่ะ หมอเนม FamMed H4D นะคะ ก็มีเรื่องที่จะมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้นะคะ มีอยู่คลิปหนึ่งนะคะที่หลายๆท่านนะคะ ก็อาจจะพอเห็นกันบ้างนะคะ แล้วก็ตอนแรกเนี่ยหมอก็ดูผ่านๆเนาะ หมอเป็นคนที่ถึงแม้จะเป็นคุณหมอประคับประคองคุณหมอ palliative ก็ตามนะคะ ก็เวลาดูเจอคลิปที่แบบมีใครเศร้าร้องไห้เสียใจอะไรอย่างงี้นะคะ ก็จะไม่ค่อยกล้าดูนะคะ ก็เลยดูผ่านๆน้องคนนี้นะคะ แต่ว่า พอเราไม่รู้อะไรโดนใจให้เรานะคะ ลองฟังน้องคนนี้พูดนะคะ ก็คือท่านนี้นะคะ ก็คือ เป็นน้องนะคะ ก็อายุก็จริงๆก็ยังไม่เยอะมากนะคะ อาจจะอายุ น้อยกว่าหมออีกนะคะ ซึ่งเขาก็ได้เล่านะคะว่าเขาเนี่ยเป็นมะเร็งระยะท้ายนะคะ ซึ่งหมอก็ได้มีโอกาสเข้าไปฟังเนาะ แล้วก็รู้สึกว่า หมอเชื่อว่าคุณหมอมะเร็ง คุณหมอผ่าตัด คุณหมอที่เป็นเจ้าของไข้ดูแลน้องท่านนี้อยู่นะคะ ก็จะได้รับได้การดูแลที่เต็มที่ที่สุดแล้วนะคะ แล้วก็ อันที่สองก็คือจัดการอาการรบกวนต่างๆเนี่ยน่าจะทำได้ดีแล้วนะคะ แต่จากการที่น้องได้ในแต่ละประโยคที่น้องได้พูดให้พวกเราฟังเนี่ยทำให้หมอรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังมีสิ่งหนึ่งนะคะที่น้องเนี่ยยังไม่ได้รับการจัดการนะคะ จิตใจของน้องเนี่ยยังจิตวิญญาณของน้องเนี่ยยังแบบเศร้าหมองอยู่เลยนะคะ ยังไม่ได้รับการเยียวยาหรือว่าปลดล็อกสิ่งนี้เลยนะคะ นั่นก็คือ spiritual pain นั่นเองนะคะ หรือว่าความ suffering ความทุกข์ทรมานต่างๆนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีการยุติการรักษาแล้วก็ตามนะคะ แต่สิ่งนี้มันยังดำเนินต่อไปทำให้น้องเนี่ยทุกข์ใจมากๆเลยนะคะ สิ่งที่น้องเจอก็คือจิตวิญญาณของน้องเนี่ย หรือว่าจิตใจหรือทางถ้าจิตวิญญาณมันจะดูน่ากลัวไปนะคะ ก็คือภาษาทางการแพทย์เนี่ยก็จะเรียกว่า spiritual นะคะ ซึ่ง spiritual ของน้องเนี่ยยัง suffering แล้วก็ pain มากๆเลยนะคะ ก็อาจจะเรียกว่ายังเป็นจิตใจที่เศร้าหมองอยู่เนาะ การพูดให้ตายว่าสู้ๆนะ สู้ๆนะ อะไรอย่างนี้นะคะ ก็อาจจะไม่ได้ทำให้น้องดีขึ้นเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าน้องยังไม่ได้รับการจัดการสิ่งนี้นะคะ หรือว่าการให้ยาต้านซึมเศร้ามากเท่าไหร่ก็ตามนะคะ ก็จะไม่ได้ทำให้น้องจางอาการซึมเศร้าหรือทำให้จิตวิญญาณของน้องเนี่ย บรรเทาเบาบางเยียวยาขึ้นมาได้นะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำให้น้องนะคะ ก็จะขออนุญาตถอดบทประโยคของน้องนะคะ ที่ทำให้พวกเราฟังเนาะ ซึ่งสิ่งนี้นะคะจริงๆสามารถทำได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะ เป็นคุณหมอ palliative คุณหมอท่านใดก็ได้นะคะ ที่ไปเจอน้องนะคะ หรือว่าเป็นคุณพยาบาลประคับประคอง หรือเป็นคุณพยาบาลท่านใดก็ได้ หรือเป็นเจ้าหน้าที่ใดก็ได้ หรือแม้แต่เป็นคนในครอบครัวนะคะ เป็นคนไปเยี่ยม ก็สามารถที่จะ คุยกับสิ่งนี้ให้น้องฟังได้นะคะ ซึ่งแต่ละประโยคนะคะ ก็จะขออนุญาต แกะออกมาทีละประโยคนะคะ น้องบอกว่า วันนี้น้องมาลานะคะ หมอบอกว่ามะเร็งลุกลามอีกแล้วนะคะ ซึ่งเราก็อาจจะถามกลับไปนะคะ หากหมอเจอน้องนะคะ ได้ เจอน้องนะคะ แล้วก็จะจับมือน้องนะคะ แล้วก็น้องพูดประโยคนี้ออกมาเนาะ หมอก็จะจับมือน้องนะคะ แล้วก็จะบอกว่า สิ่งที่น้องบอกว่ามะเร็งลุกลามอีกแล้ว น้องรู้สึกยังไงกับมันนะคะ ตอนนี้รู้สึกอะไรอยู่นะคะ ก็ค่อยๆถามไปนะคะว่าใต้ภูเขาน้ำแข็งของเขาที่เขาแสดง feeling อารมณ์อันนั้นออกมา หรือว่าพฤติกรรมการร้องไห้การเสียใจออกมาเนี่ย ลึกๆแล้วเนี่ยเขารู้สึกตนเองเป็นยังไงนะคะ เซลล์หรือว่าตัวตนของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ประโยคถัดมาก็คือทำไม มันไม่หาย ทำไมเราสู้ไม่ได้ แต่เชื่อเถอะว่าเราสู้เต็มที่ที่สุดแล้ว ซึ่งทั้งสองประโยคนี้ค่ะ มันเป็นอะไรที่แสดงถึงความเสียใจเนาะ หมอรับรู้ได้ว่าน้องกำลังเสียใจแล้วก็ผิดหวัง ใช่ไหมคะ แล้วการที่มันไม่หายอาจจะไม่ใช่ความผิดของใครทั้งนั้น เราหมอและทุกคนรับรู้ได้ว่าน้องสู้กับมันเต็มที่ที่สุดแล้ว น้องเก่งมาก นะคะ ต่อมา สักพักหนึ่งน้องก็พูดว่าขอบคุณทุกกำลังใจ มันต้องหาย แล้วก็ร้องไห้ออกมา เราจะเห็นได้ว่า ทุกคำพูดของน้องเนี่ยมีความหมายมากๆ แต่เรา ฟัง อาจจะฟังแบบเข้าใจ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เข้าใจจริงๆว่าน้องรู้สึกอย่างไรนะคะ ต่อมาน้องก็พูดว่า มันต้องหาย อายุแค่นี้อยู่เลย ขอใช้ชีวิตก่อนได้ไหม แล้วเราอาจจะลองคุยกับน้องว่า ให้น้องเล่าก็ได้ค่ะว่ารีวิวเนาะ ชีวิตที่ผ่านมาของน้องเนี่ยเป็นอะไรยังไง เพื่อหาคุณค่าในตัวเขา แล้วก็ empowerment เสริมเข้าไปนะคะว่าสิ่งที่น้องรู้ทำให้มีคุณค่าน้องเป็นยูทูบเบอร์ น้องสร้างสิ่งสวยงามบนโลกนี้นะคะ พวกเรารับรู้ได้นะคะ แล้วก็มันทำให้ น้องมีจิตใจที่เข้มแข็งได้มาถึงทุกวันนี้นะคะ แล้วก็น้องก็พูดมาอีกนะคะว่าตอนนี้เรารอวันตายแล้วนะทุกคน พูดเสร็จแล้วน้องก็ร้องไห้ออกมา ซึ่ง ใครฟังก็จะรู้สึกเศร้าแทนน้องไปด้วยนะคะ แต่ว่าน้องเนี่ยเศร้าถึงขีดสุดมากๆนะคะ หมออยากจะจับมือนะคะ แล้วก็อยากที่จะร่วมพูดคุยกับน้องนะคะ หรือใครได้ไปเจอน้องนะคะ อาจใช้เทคนิคเหล่านี้นะคะ ในการที่จะหาไปเรื่อยๆว่าลึกๆแล้วที่น้องพูดประโยคเหล่านั้นออกมา ที่น้องเสียใจออกมาเนี่ย น้อง มีความเป็นเซลล์อะไรอยู่ข้างใต้น้ำแข็งนะคะ เพื่อที่จะปลดล็อกสิ่งนั้นเขานะคะ อย่างน้อยก็ทำให้ spiritual pain ของเขาเนี่ย ความ suffering ความทุกข์ทรมานทาง spiritual ของเขาเนี่ยลดลงนะคะ แล้วเราก็อย่างน้อยเราอาจจะทำให้น้องเนี่ยได้มี จิตใจที่ไม่เศร้าหมองนะคะ ในช่วงนั้นเนาะ อยากให้น้องมีจิตใจที่เบิกบานมากขึ้นนะคะ ก็สิ่งนี้นะคะจะ เราอาจจะไม่คุ้นเคยกับการทำสิ่งเหล่านี้นะคะ แต่ว่าในทาง palliative หรือทางการแพทย์เองเนี่ย ควรจะมีการทำ spiritual assessment spiritual approach spiritual intervention นะคะ หรือว่าเป็น spiritual therapy นะคะ ซึ่ง โชคดีมากๆเลยนะคะ ที่เร็วๆนี้นะคะ ศูนย์การุณรักษ์นะคะ โรงพยาบาลศรีนครินทร์นะคะ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัย ขอนแก่นนะคะ ได้การจัดงานนะคะ Grief and Bereavement นะคะ ซึ่งเราอาจจะเข้าใจว่าการทำ Grief and Bereavement เนี่ยทำในคนที่ สูญเสียคนที่เรารักไปแล้วนะคะ แต่ว่าหลายๆครั้งนะคะ ที่เราเจอคำว่า anticipatory grief นะคะ ก็คือเขารับรู้ได้ว่าเขากำลังจะเสียชีวิตในอีกไม่นานนะคะ ซึ่งอันนี้มันเป็นความแบบทุกข์ทรมาน suffering มากๆเลยนะคะ เราสามารถที่จะ approach assessment นะคะ แล้วก็ intervention therapy ให้เขาอย่างน้อยได้มีจิตนั้นที่เบิกบานขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่เศร้าหมองไปจน ขนาดนั้นนะคะ ได้มีคนที่ รับรู้ความรู้สึกความคิดเขา แล้วก็รับรู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของเขานะคะ ซึ่งในงานนี้นะคะ ก็จะจัดขึ้น 2 วันนะคะ เป็นวันที่ 6 กับ 7 พฤศจิกายนนี้นะคะ ซึ่งในวันที่ 6 เนี่ยจะมีทั้งออนไซต์ทั้งออนไลน์นะคะ มีวิทยากร กิตติมศักดิ์นะคะ มากมายนะคะ มีทั้งความรู้ความเชี่ยวชาญความชำนาญนะคะ ทักษะต่างๆนะคะ ที่จะมาสอนพวกเรานะคะ แล้วก็ในวันที่ 7 นะคะ ถ้าใครอยู่ใกล้ๆนะคะ ขอนแก่นนะคะ หรือว่าเดินทางมาจากที่ใดก็ได้นะคะ อยากจะให้มา ออนไซต์กันนะคะ เราจะได้มีคำพูดนะคะ เทคนิค แล้วก็ได้ลองทำเวิร์กช็อปกันนะคะ เราก็จะสามารถทำให้ ผู้ป่วยหรือว่าคนไข้หรือคนที่เรารักเหล่านี้นะคะ ได้ มี spiritual ที่ดีขึ้นนะคะ ก็ขอฝาก กิจกรรมนี้ไว้นะคะ แล้วก็ขอส่งกำลังใจให้น้องนะคะ หมอและทุกคนนะคะ รับรู้ได้ว่าน้องสู้กับมันได้เต็มที่มากๆแล้ว น้องได้สร้างสรรค์ผลงานไว้ให้มากมายนะคะ ให้พวกเราได้ติดตามก่อนหน้านี้นะคะ ก็ ไม่ว่าจิตใจตอนนี้น้องเป็นยังไงนะคะ ถ้าหมอส่งจิตไปถึงน้องได้นะคะ ก็อยากที่จะให้น้องรับรู้ความรู้สึกดีๆนะคะ ที่น้องได้ทำให้กับโลกใบนี้ไว้นะคะ ให้น้องยิ้มจนนะคะ แล้วก็ขอส่งกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ใครที่สนใจกิจกรรม Grief and Bereavement ของการุณรักนะคะ ของศูนย์การุณรักก็สามารถที่จะกดลิงก์ที่คอมเมนต์นะคะ ที่โพสต์ได้เลยนะคะ ก็มาเจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ